ต่อไปเราจะร่วมกันทำวัตรเช้า เพื่อเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สำรวมกายวาจาใจน้อมบูชาคุณของพระรัตนตรัย อัญชลีวันทา
อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลีวันทา
อภิวาทพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลีวันทา
อภิวาทพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลีวันทาจริ โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหะอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภะเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกขตาปันนะการปูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยโสตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานะพุทโธภะคะวาโยอิมังโลกังสเทวกังสมะระกังสพรัมมกัง สัสสมณพรามณิงประชาสเทวมนุสสังสยอภิญญาสัตถิกัตตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยานังมัจเจกัลยานังปริโยสานกัลยานัง สัทธังสัพยัญชนะเกวรปริปุณังปริสุทธพรหมจริยังปกาเสสิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิตามหังภควันตังศิราสานา โยโสสวะคาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิราสานา โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสาบุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโย อนุตตรังปุญญาเกตโลกัสสะ ตามหังสังฆะอภิปูชยามิตามหังสังฆังศิราสานา พุทโธโสสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทาภลยานโลจโน โลกัสสปาปุปกิเลสคาตะโก วันทามิพุทธังอหามาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัตตุโน โยมาคปากามตะเปทะปินนโก โลกุตตโรโยจตทัตตติปโน วันทามิธัมมังอหามาทะเรนะตัง สังโฆสุเกตตาปยติเกตสัญญิโต โยทิตสันตัวสุกตานุโปทะโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมตโส วันทามิสังฆังอหามาทะเรนะตัง อิจเจวะเมกันตพิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสาภุปัตถวา มาหนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยา ตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปาสามิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ จาติปิทุกขาจาระปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขตัวมนะสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโกตุโขปิเยหิวิปปโยโกตุโข ยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุขา สัญญาทิทังรูปูปาทานขันโต เวทนูปาทานขันโต สัญโยปาทานขันโต สังขารุปาทานขันโต วิญญาณูปาทานขันโต เยสังปริญญายะหารมโนโสภควาเอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภควะโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ โคตินามหาชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิทุกโคตินนาทุกขปเรตาอเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขกันตา สิยา ยาเยธาติจิราปรินิพุตัมปิตังภควะตังอุทิสรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคาราสมาอนาคาริยังปปจิตา ตัสสมิงภควาติพรหมจริยังจารามะ ภิกขุนังภิกขาสาจิวะสมาปนา ตังโนพรหมจริยังอิมัสสะเกวลัสสะทุกขาคันธาสอันตะเกริยาสังวัตตุติ ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะปุณณัสสะปฏิฆาตายะดังสามากสวาตาสะปฏิริงสัพสัมปัสสะนังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวาหิริโกปินาปฏิชาตนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามัทายานามัตนายานาวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสะทิติยายาปนายะ วิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายะอิติปุราณจะเวทนังปฏิหังคามินวะจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวะตาจะภาสวิหารโรจาติ หโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะปุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสามากสวาตาสะปฏิริงสัพสัมปัฏฐานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะตุปริสยวิโนทนะปฏิสังลานารามาตังปฏิสังขายโยนิโส นาปัจจยเภสัชปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานะเวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอาพยาปัจจาปรมตายาติยะถาปัจจยังปวัตตมะนังธาตุมัตตมีเวตังยติตาจีวรังตตุปปุญชโกจัมปุกาโลธาตุมัตตโกนิสะตัวนิชีโวสุญโยสะพานิปนะอิมานิจิวรานิอจิกุชชนิยานิอิมาภูติกายังปัตตวาอติวิยาจิกุชนิยานิชายันติยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตมิเวตังยติทังปินดาปะโตตตุปปุญชโกจะบุคาลวาธาตุมัตตโกนิสัตตัวนิชิโวสุญโยสัพโพปนะยังปินดาปาโตอาจิกุชนิโยอิมังติกายะปัตตวาอติวิยาจิกุชนิโยชายาติยถาปัจจยังปวัตตมะนังธาตุมัตตเมเวตังยติเสนาสานังตตุปปุชโกจะบุคาโลธาตุมัตตโกนิสัตตัวนิชีโวสุญโยสัพพะนิปนะอิมานิเสนาสานะนิอจิโกจนิยานิอิมาภูติกายังปัตตวะอติวิยาจิโกจนิยานิชายันติยาธาปัจจยังปวัตตมา เวตังยะทิทังคิลานะปัจจยเภสัชปริคาโรตตุปปุชโกจะบุคาโลธาตุมัตตโกนิสัตตัวนิเชโวสุญโยสัพ มายังคิลานะปัจจยเภสัชปริคาโรอชิกุชนิโยอิมังปูติกายปัตตวาอติวิยาจิกุชนิโยชายาติ พหุงสหัสสมปิเนมมิตาสาวุธาตังคาริเมการังอุทิตาโกราชสินามารังฐานาติตามาวิธินาจิตตวามุนิโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังกาลานิ ราติเรกามาปิโยจิตาสาภาราติโกรัมปนารวกามกามาทักตายากังกันติสุทันตวิธินาจิตตวามุนิโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคาลานิ ลากิลิงขจวรังอธิมตาภูตังทาวากิจากามาสาเนวสุธารุนันตังมิตัมปุเสกวิธินาจิตตวะมุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคาลานิอุเขตตคากามติหะตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาภวันตังเหติปิสังคตมนุจิตตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคาลานิกัตตวานกะธมุทารังอิวะคาปินิยาอินจายตุตวจานังชนะกายามะเจสันเตนะโสมาวิธินาจิตตวามุนิน จะสาภวตุเตชยมังคาลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวะทะเกตุงวาทาปิโรทิตามานังอติอันทภูตาปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตตวะมุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคาลานินะโทปนันทปุชคังวิปุทางมหิติงปุตเตนะ ระปุจเกนะตามาปายันตุเยตุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสะ ชยมังคาลานิ คาอาทิติโพชาเกนะโสทัตตหาตังพระมังวิโสติจุติเมติปกาพิธานญาณากาเตนะวิธินาจิตวะมุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคาลานิเอตาปิปุถชยมังคลาอัตตคาทาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันที หิตวานานิกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคามยานาโรสปัญโยมหาการุณิโกนาทัวหิตายาสาภาปนินางปุเรตวาปารมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยตัวโพธิยามุเลสัจยานังนันทิวัตตโนเอวังตาวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคา ปราชิตาปัลลังเกสีเสปตวิโปคาเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปัตโตปะมุทติโสนากาตังสุมังคลาสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยทังพรหมจาริสุปทากินะกายกรรมังวาจากรรมปทากินังปทากินะมโนกัมมังปานิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานาลปันตเต ปทากินิยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปกะเรโพธิกะเรตหิงตหิงตธรรมทาเนนะภวันตุโปจิตาโสทิงกรนเตตวิหารมันดเร เทราจะมัจจานวกาจะภิกขโว สารามิกาตานาปฏิอุปาสกา อามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาราภุชาเยปิจะอันตสัมปวา สังเสทจาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมนวรังปฏิจจเต สัพเพปิโตกาสการุนุสังกยัง ธาตุจิรังตตังธัมโมธัมมาทราจะบุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัฏฐายะจหิตายะจา ธัมเมราคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัตตตุ วุติภาวายาสัตตานังสามิตังเนตุเมตานิง มาตาปิตาจาตระชังนิจจังราคันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปาจางราคันตุสัพพทาอิมาหังพันเตภควาอัตตาภาวังตุมหากังปริจจามิข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเพื่อความหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสจากความทุกข์และให้ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานด้วยการปฏิบัตินี้ด้วยเถิดสาธุ ต่อไปนะนั่งกรรมฐานนะ ภาวนากันจักหน่อย ก่อนที่เราจะไปออกรับบิณฑบาต ไปโปรดศรัทธาญาติโยมก็ทำกรรมฐาน ทำจิตใจของเราให้สงบก่อน เพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศล ให้กับตัวของเราเอง หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้ารู้จักหายใจออกรู้จักหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มารู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก ชีวิตนี้มีแค่กายกับมีแค่ใจมันมีแค่ลมหายใจเข้ากับหายใจออก ที่มันเป็นตัวเป็นตนของเรา สิ่งต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตจะเป็นบุคคลจะเป็น ทรัพย์สมบัติก็ดีทรัพย์สินเงินทองก็ดีเป็นของภายนอก มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่สิ่งที่มัน ไม่ดับไปก็คือจิตวิญญาณของเราต้องไปเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติไม่เจริญในศีลสมาธิปัญญา เราก็ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วตายเกิดแล้วตาย พระพุทธเจ้าทั้งหลายพระสงฆ์ทั้งหลาย ท่านเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นถึงการเวียนว่ายตายเกิดท่านจึงประพฤติปฏิบัติ เจริญในศีลความสำรวมในกายวาจาใจสมาธิก็คือมีใจที่มั่นคง ปัญญาก็คือความรอบรู้ในกองสังขาร เห็นถึงความเป็นจริงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ฉะนั้นให้เรามากำหนดรู้กายรู้ใจหายใจเข้ารู้จักหายใจออกรู้จักหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มารู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก ตอนนี้ก่อนเกิดเวลาก็จะพยายามกายในสมาธิของไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากทุกข์และเวรภัยปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งปวงเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ามีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งปวงเถิดอิทังเมวิปัสสนากรรมฐานัง อาสวะขยาวหังนิพพานังโหตุด้วยอำนาจการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าสิ้นอาสวะกิเลสเป็นเหตุให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอิทังเมปุญญาภากังสัพพสัตตานังเทมิ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ท่านผู้มีบุญคุณท่านผู้มีพระคุณทุกๆท่านตลอดเทพบุตรเทพธิดาทุกตัวตนขอให้ท่านเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนกุศลนี้ที่ถึงทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่มีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่านเทอญ เยจะพุทธาอตีตาจะเยจะพุทธาอนาคตาปัญจุปันนะจะเยพุทธาอหังวันทามิสัพ เยจะธัมมาอตีตาจะเยจะธัมมาอนาคตาปัญจุปันนะจะเยธัมมาอหังวันทามิสัพพะ เยจะสังฆาอตีตาจะเยจะสังฆาอนาคตาปัจจุปันนะจะเยสังฆาอหังวันทามิสัพพะ อัญชลีวันทา
อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลีวันทา
อภิวาทพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลีวันทา
อภิวาทพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลีวันทาชลี